สวัสดีนะคะ
จ้า
FC ทุกท่านนะคะ
จ้าขอบคุณนะคะ
พี่สมรได้กินอยู่เรื่อยๆอยู่
โอ้นี่นะคะ มี FC มาซื้อหมดแล้วนะคะ
เอานะครับก่อนจะหมดนะ ใครจะซื้อก็รีบซื้อนะครับ
ยายเสียสละให้คุณป้าที่มาแต่ไกลเนาะ
ถ้าไม่รีบซื้อนี่หมดจะเสียใจนะครับ
ไม่เสียใจหรอก
ยายซื้อแล้วแต่ว่า
จะหมดแล้วนะคะจะหมดแล้วนะ
ยายกินบ่อยแล้วเพิ่นมาแต่ไกล
พูดให้
คะเหลือแต่ดอก
เพิ่นไม่ได้กินยาย
ตื่นเต้นหน่อย
บานๆ
ก็เลยเสียสละให้
ครับ
เมื่อวานนี้ทำบุญกันนะคะทำบุญกันก็เลยไม่ได้ไปเก็บเห็ดนะคะ
FC แม่ต้อม จ้า
พูดให้ตื่นเต้นหน่อยครับ
ต่อเอา
จะหมดแล้วครับ
อุ้ยกลิ่นหอมเลย
กี่บาทนะแม่ต้อม
กองนี้นะครับกองถ้าพูดให้ตื่นเต้นคือกองเท่าภูเขาเหล่า
อันนั้น เอาไปให้คุณยาย
โอ้
กา
200
ย
โอ้
200
50 บาท
กองเท่าภูเขาเหล่ากาเลยนะ
จ้าค่าตับค่าถุงเนอะ
ไหนกองเท่าภูเขาเลากา
เอาแล้วมีคนจองแล้วค่ะ
กองละเท่าไหร่นะ
ค่ะมีคนจองแล้ว
กองละ 100บ่
อันนั้น 150
โอ้
เอาเลยดอก
อันนี้ 50
150
สีเหลืองนะงาม
เหลือนะคะ
เออเอาเลย
อยู่
ทางกองเนี่ย 150
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
ใช่ทั้งกอง
ค่ะซื้อไปนึ่งยายสมอนซื้อไปนึ่งอร่อยนะคะ
เอาไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ฉันค่ะฉันเอาแล้วแต่ฉันเสียสละค่ะ
โอเคนะคะโอ้เสียสละให้ FC ไป
แสดงว่า
ผู้เสียสละ
เลย
นะคะ
ยาย
นะนี่
ถึง
ผู้เสีย
ผู้เสีย
มาแล้วนะ
สละ
สละดูหน้า
คะ
ผู้ใดเสียสละเมื่อกี้เอาแล้ว
ผู้เสียสละสิครับ
เสียสละให้ FC มาไกลเลยนะคะ
แต่เสียสละ เพราะว่าสงสาร FC มาแต่ไกลเสียสละให้
ดีนะคะดูดีมากดูดีมาก
เสียสละให้
FC แล้วค่ะ
ซี
มาแล้วนะคะ
เสียสละค่ะ
เขามาไกลนะต้องเสียสละให้เขาใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าเราอยู่นี่ได้กินตลอดเนาะ
ต้องเสียสละเนาะ ไม่ใช่เราได้กินบ่อยแล้ว FC ก็อยากได้ของสวยยายก็เลยเสียสละให้นะคะ
อยู่นี่กินทุกวัน
เมื่อวานนี้ก็ยังมาสวยๆ ของแม่ดาเมื่อวานนี้มีแต่สวยๆ
ที่
แต่ไม่มี
ไม่ใช่
ถ้าไปพรุ่งนี้
FC มาเลย
เมื่อกี้ไม่ได้มาถ่ายกับเขานะเขาบอกว่า
ไม่เหลือ ไม่ได้ถ่ายเขาเลย
ไปดูเขาทำอะไรกัน เห็ดแก่
อ๋อ อ๋อ
แก่เขาบอก
เห็ดแก่แก่
คนขายก็แก่
เมื่อวานพี่อนุวัฒน์
แล้วคนซื้อล่ะ
เมื่อวาน
คนซื้อก็แก่ แก่
เห็ดก็สอบอ
สรุปแล้ว
ไม่ เมื่อวานนี้เห็ดนุ่มนุ่มสวยๆนะ แต่ไม่มีใครมาซื้อเลยสักคน
ไม่มีขายไม่ได้หรอกมันต้องแบบนี้
ค่ะ
มันต้องเห็ดแบบนี้
ยาย
แต่วันนี้แก่แก่ก็มี FC มาซื้อนะคะนี่ โอ้ย
ดูคนยืนดูก็ไปแล้ว
คนดูก็
เมื่อวานนี้ได้กลับมาไปนึ่งเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะ
เข้าคนยืนดู
ตาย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 
สวัสดีค่ะ
อ้าวรัชนี
พูดกันแบบนี้ทุกวันไม่ไหวนะแก่แก่มันไม่มีพลังนะ
แม่ขายกันไม่เป็นไร
แก่แก่
ไม่ขายก็ไม่เป็นไรยายเอามาให้
แก่ธรรมดาก็พอเนาะ
แก่
เขาฝากมาให้
คนยืนก็แก่
ยายนี่แหละเอาให้
อ๋อยายเอามาให้
เอามายายดีใช่หรอ
เปิดตลาดมา
เอา
แก่โอ้
หลายชั่วโมง
ก็อยาก
ย
นะคะเห็ดไม่มีวันจะหมดเลยนะคะไม่มี
ให้ใช้เนาะ
จัดไป
วี่แววว่าจะหมด
จัดไป
ครับ
มาเหมาให้หมดเลย
คือเห็ดนะครับ
ก็ไม่ขายก็ไม่
เอาหรอกค่ะคอมมิชชั่นก็ให้ไงเนี่ยเขาจะจ่ายยังไง
มีข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กล่องละ 30 บาท
แล้วเราจะไปสั่งที่ไหนโทรไปสั่ง
เห็ดเท่านะคะเห็ดเท่าเห็ดลืมเก็บเมื่อวานนี้นะคะ
โทรสั่ง
อ๋อ add ไลน์
add ไลน์มีไลน์กลุ่มอยู่
add ไลน์ได้เลย
โอ้โห
เมื่อวานไม่ได้ไปเก็บก็เลยมาจาก
พี่สมรจะเอาไปนึ่งบ่วันนี้
ไม่จะเอาไปแกงกินเดี๋ยว
เขามา
ทำบุญกัน
นี้แหละ
โอ้ยแกงเลยบ่
เห็ดก็เลย
แกงเลย
แกงเลยแกงก็ถ้วยหนึ่งอ้อๆ
ไม่ขายไปชุดหนึ่งแล้วนะ
เอาใส่
นี่
ขายไปเยอะแล้วนะคะไม่ต้องขายไปเยอะแล้ว
อันถ้าอยากอร่อยเอา น้ำยานางใส่เด้อ
บ่
โอ้ยบ่
เออ
เอาน้ำยานางใส่มันบ่จืดบ่
ใส่ดอก
บอ
บ่ใส่ดอก
คอยแล้วว่ามันจืดเด้อ
ใส่ บ่จืดใส่เห็ด
น้ำมันก็ได้เอามันมาตำใส่ก็ได้
เลือกเอาอย่าง
เลือกเอาให้
นี่นะคะ เห็ดหนุ่มๆขายไปหมดแล้ว
คุณ
อันนี้เท่าไหร่ครับถุงนี้เท่าไหร่
นะคะเห็ดหนุ่มๆ
20 บาท
โอ้ย 20 บาทเบิด
ไม่ต้องขอเห็ด
โอ้โ
กองว่า
น้ำปั้น
เอา
มา
หันเหมา
ห
เลย
ให้กินเด้อ
200 ก็นี่
แล้วมันจะได้ 150ยังไงถุงละ 20 บาท
ไม่ได้ 150ขาย
มันเหลือ 50 บาทมันก็หรูแล้ว
ขออภัยนะคะแม่ดาไปรับน้องนาเดียมาแล้วนะ
เหมาไปแล้ว
โอ้ยยายสมอนขี้เกียจถือกระเป๋า
คะเพิ่งมาตะกี้นี้เองนะ
ไม่ก็จะ
เลย
คะ
กลับบ้านแล้วค่ำแล้ว
อะไรนะคะ
เดี๋ยว
ขี้เกียจ
คุณ
กินเห็ด
ถือกระเป๋าใหม่
อนุวัฒน์
นี่ของแถมนะคะ
ฉันเนี่ย
ฮะ
เพิ่งมาตะกี้นี้เองนะคะ FC
ไม่ไปเอาเขาจะ
โอ้ให้ใครก็ได้อันนี้
ไปให้ยาย
ขอเห็ดน้ำฟานไม่ต้มนะคะ
ใครยังไม่มีแนวนี้บ้าง
เอาเลยเห็น
เห็ดหำฟาน
โอ้เอาวางไว้เลยเจ้าเอาอันนั้นไปใช้
ยกให้
ขอเห็ดน้ำฟานไป
เลย
ไม่เดี๋ยวถ่ายรูปเอาทำไมไม่ต้องถือแล้วก็
เออเอาเลยเอาไปปิ้ง
เออ
ขายทางไลน์
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายรูปอย่างเดียว
น้องบุญดล
ตีนขามัน
ทำโทษค่ะ
เอาจัดกันเด้อเจ้า
เอานั่นแหละขามันน่ะแซ่บอยู่
ไม่ใช่เล่นต่ำก็เจ้าเด้อ
อันนี้แม่ดายังไม่รู้เรื่องนะคะแม่ดา
ขายาวๆ อันนี้ก็มัน
เพิ่งกลับมานะคะเห็นมันเป็นแบบนี้แล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยว
ไม่ ได้ก็เลือกเอาเลยตัวมันแข็งๆเอาไปล้าง
แม่ใส่ให้ใหม่นะคะ
จะหมดแล้วเห็ดไม่ต้มจะหมดแล้ว
อย่า เพิ่ง
ไม่หมด
ใกล้จะหมดแล้ว
เข้าใจผิดครับคุณพี่บุญญาภา
จะเอาโลด นี่สีเหลือง
น้อยบ้านลุงพลนะคะขอบคุณ
แกงที่เหลือนี่แหละ
บุญญาภา
โอ้ยขอบคุณ
จ้าแกงล้างปากล้างคอไป
ไม่เป็นไรค่ะ
62ท่านนะคะ รับชมอยู่
ดีใจด้วยนะแม่ต้อมจะ
นครไม่
ค่ะดีใจ
ขายแล้ว
ซีเรียสค่ะ
ด้วยดีใจ
บอ
อันนี้แม่ดายัง
ด้วย
นาขึ้นเครื่องใหม่นะคะ
ไม่รู้เรื่องนะคะแม่ดาก็เพิ่งจะอ่าน
จ้าไม่เป็นไรค่ะแม่
ขายให้
ไลฟ์แล้วก็
ต้อม
นี่แข็งแล้วนี่อะไร
เจอแบบนี้นะคะ
โอเค
เพราะว่าแม่ดาฝากกล้องไว้นะคะไม่รู้ว่ามันผิดพลาด
ล้างก็เอาน้ำเกลือแซะก่อนนะ
ค่ะ
อะไรนะคะ
เอาเก็บเอา
อร่อยเลย
ยัง
หมด
นะคะ
ไม่รู้เลยนะคะยังไม่รู้ว่ามันผิดพลาดขึ้นได้ยังไงนะคะ
ก็สั่งเราไม่ได้ร้อยก็ค่อยเอาให้กินเลยเอาไป
ตอนแรกจะนั่งอ่านคอมเมนต์แหละนมเปรี้ยวมันมากวนนะคะ
คุณพี่อย่าเพิ่งกระโดดนะครับ
นมเปรี้ยว
เดี๋ยว
ศักดิ์สิทธิ์
มากวน
นี้เขาก็
รอ
แม่
จะเก็บเอาไปล้าง
แป๊บหนึ่งครับ
ก็เลยเลิก
เองค่อยจะไปเมื่อแรง
ผม ประภาดา
โอเคพอแล้วแม่อันนั้นให้แม่ไปแกงมั่งเหลือให้แม่ไป
เอาเลย เอาไปแกง
พี่คุณเงิน
แกง
เอาเลย
นะคะ
เหลือให้แม่ไปแกงข้าเหนื่อย
พรุ่งนี้เขาก็เอามาใหม่นะ
แม่มาเห็นแม่ก็ตกใจเอ้า
พรุ่งนี้ก็มาค่ำๆอีกก็
ทำไมมันเป็นแบบนี้
จ้ามาค่ำๆ
แก่อีก
เพราะว่าแม่ดาก็ฝากซ่องไว้กับย่าหนิงไปรอรับน้องนาเดีย
ก็แก่
ตอนแรกก็จะอ่านคอมเมนต์นะนมเปรี้ยว
นานนานนะคะ ตอนแรกก็บอกว่าเลิก 3:30 เราก็ไป 3:30
โอ้ยแม่ก็ยังมาไวอยู่แต่มันไกลคุณสมร
นมเปรี้ยว
อยากให้
พอทีนี้
นะคะ
ไปดูอยู่บ้านค่อย
ไปถึงเขาก็บอกว่าเลิก 4:30นะ
เล่นเรียงกันยาว
ก็เลยแม่ดาไม่ได้กลับมา
ให้แม่เพิ่นเอาไปแกงมั่ง
เอาเลยเอาเลย
ค่ะไม่ได้กลับมา
ไปเหลือให้แก
แต่แม่ดาต้องขออภัยนะคะที่ไม่ได้ถือ
เดี๋ยวค่อยก็จะเอานี่ ค่อยก็มีอยู่
กล้องไปด้วยเพราะว่าคิดว่าไปแป๊บเดียวแล้ว
เท้านะคะ
เอาไปเลยเอา
มานะคะแต่ไป
สวัสดี
ไปเลย
แล้วมันเปลี่ยนแปลง
ครับคุณแอฟ
อยากชวนไปเด้ท่านถ้าเอาไม่ย่าง
นะคะ ทางโรงเรียนเขาเปลี่ยนแปลงค่ะ
ก็อยากให้ไปด้วยไปเก็บด้วย
แม่กันกาทักทายเปรี้ยวมานะคะผมก็มาเหมือนกันค่ะ
เขา ทำคนดีเขาทำดีแย่ง
เอาเลยเอาเลยค่ะ
อ้าว
แย่งไม่ใช่
มีอะไรกันมีอะไรกัน
กันแย่ง
โอ้โหคิด
แย่งเห็ดกันนะ แย่งอะไรไม่แย่งแย่งขาย
นี่นะคะพี่สมรใจดีนะคะสนับสนุนเห็ดนะคะ
นี่ยายสมอนก็ได้แล้วหนึ่งถุง
ตอนแรกแม่ว่าจะ
สนับสนุนเห็ด
เล่นนะคะเล่นไปเล่นมา
นะคะคุณ
อ้าวแล้วไม่ได้เอาหมดบ่แล้วไม่ได้เอาหมดบ่
ก็เลยมัดใหม่นะคะ
แม่ต้อมก็อายุ
โอ้ย
สาวน้อยบ้านกกอกขอบคุณยามบ่าย
เท่ากันกับหนูแล้วนี่
ฮะ ไม่ได้เหมาหมดบ่
อายุเท่ากันกับยายสมอนแล้วไม่ใช่บอก
หน้าหน้าลุง ค่อยแล้วค่อย
จ้า
แค่เท่าเยอะกว่า
น่ารักจังเลย
ยี่อัน
แม่ต้อม
56
หน้าลูกแล้วค่อยนะ
โอ้ยายสมอนเยอะกว่า
ค่
บ่ห้า
ยายสมอน 64
อยคิดถึงใช่ไหมคะน่ารักจัง
โอ้ โห
แม่
เลย
นี่นะคะน้องนาเดียก็มาถึงแล้วนะคะ
ต้อมนะคะ ช่วยแกนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะค
ดีมากเลยค่ะ
ได้
ะ
ค่ะ
แล้วนม
เสีย
ขอบคุณ
เปรี้ยว
สละให้ FC
นะจ๊ะ
สวัสดี
นะคะ
เสียสละให้
ค่ะ
ยิ่งสวยเลยต้องนานหน่อย
FC แล้ว FC ก็ดีใจแล้ว